ก้าบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมูเพื่อนเบิร์ตสุขสุขคนเนาะมื่อนี้กลับมาพ่อกับบ่าวจันอีกแล้วพี่น้องเลยกับซองของบ่าวจันแนเนลเนาะพี่น้องมาพ่อกับบ่าวจันเมื่อนี้บ่าวจันอยู่ที่บ้านอ่าล่างอ่าเมืองพีนพี่น้องเนาะอ่าแข่งสวนนาเขตเท่านี้หดะพี่น้องเลยกับมีคนในนําบ่าวจันมากขึ้นเก่าเนาะกับนี่ได้เพื่อนสั้นเพื่อนพี่น้องเลยกับเป็นหลังน้อยเนาะกับบ่มีความปลอดภัยอย่างเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวว่าจันก็ยังบ่ฮู้รายละเอียดพ่อเนาะว่าครอบครัวเพิ่นนี่เป็นอยู่กันจังได๋เนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาขึ้นถามไทยชีวิตการเป็นอยู่ของเพิ่นนํากันเลยเนาะโดยเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งไปชมนํากันเด้อพี่น้องอ่าขอโทษเด้อขึ้นเฮือนนี่ได้ไหมเด้อโดยโดอโดยอ่าขึ้นชานตอนสองคนพี่น้องอ่าเจ้าสบายดีไหมสบายดีสบายดีล่ะว่าสบายดีเด้อเออโดยโดยอ่าขอโทษนะเมย์เม่์ซื้ออย่างเนาะ โดบพายสืบพายเมพายเนาะโดยอายุจักปีแล้วเมย์บุพอายุโดยโดยโดยอันนี้เป็นเพื่อนเป็นซานของแม่เองบ่หนิโดยเอ่าโดยโดยอันอยู่กันจะค้นอยู่เพื่อนนี่ลูกชามชีคนลูกสี่คนอันนี้อันนี้ผู้น้อยนี่ไผ่นอหนีิหลานหลานเออลูกลูกของลูกสาวบ่คือลูกชายนี่ย ดูของลูกสาวเนาะดูอือเดี๋ยวจะขวบเลยล่ะจะปีเลยสองปีสองปีเออเพิ่นซื้อยังไดนี่เพ่ได้เป็นชื่อยังมีท่านเอิ้นซื้อใช่ไหมเออโดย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 เจ้าเนาะถือว่าเพิ่นไดสองขวบสองปีแล้วเนาะโดยอันยูนี่อันอายูอันนี้เคอนซานอันของแม่เองนี่เนาะอันอยู่กันตอนนี้นั่นอยู่กันจะคนนะอยู่เคอนนี่ สามคนสามคนนอนอยู่นี่บนเลยเนาะเออโดยโดยโดยเออเกล็ดคำเกล็ดพืนก็มีพื้นมีไฟอยู่บ่แม่นี่บ่เมร์หลวงบ่มีอ่าอยู่กันยังได้อยู่ันใต้อยังใส่อยู่กล็ดคำเกล็ดพื้นอยู่กันแบบมืดมืดนี่บ่เออมืดแล้วอ่าโดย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 อ่าเดี๋ยวมื้อนี้ว่าจารย์เอาขนมมาให้นักท้าน้อยเพิ่นอ่าแกกินเด้อแกอยู่แกแกให้เพิ่นอยู่แม่อ่าถือว่าเพิ่นก็อะไรสองขวบเนาะ แต่ว่ายังท่านเอื้นซื้อใช่ไหมบอสหน่นะบ้ามัได้พากันมาตั้งซื้อไอ้เพื่อนบอสอ่ะเอือว่าอันเม่ไอ้เม่ในเลี้ยงล้านนี่เนาะเดียงลานโดยอันเขาโทษได้เม่อันเดวอันดุผัวเม่ได้ส่ะผัวไปทางใดผัวเสียแล้ว,ลวอโอ้ขอโทษขอใครได้เม่เด้อที่ถามเนาะโดยเพิ่นเสียไปนี่จักปีแล้วเม่สามปีสามปีแล้วโอ้โดยโดยโดยเจ้าถือว่าเพิ่น อ่เป uhm, ็นยังเม่ย hmm. ังเสียไปเป็นโรคเป็น exactly นั mm ่นน mm ี hmm. ่บ่เจ็บป่วยนี่เนาะโดยโดยลลูกาโดยก็ถือว่าเมย์เมย์เมย์ตอนนี้นี่เป็นเมย์เป็นเมย์ไม้เนาะเมย์ไม้เมย์ไม้เลี้ยงหลานอันนี้พี่น้องเลยโดยเออโดยโดยโดยถือว่านี่เนาะเฮือนซานบ้านซองเพิ่นกัเนาะพี่น้องเนาะ โอ้มือมีพื้นีไฟพี่น้องเลยสังนีนอันนลังนี่เป็นสังกะสีอยู่เนาะแต่ว่าผ้านี่ก็เป็นผ้าเป้นอยู่แต่ว่าบ่มีความเนินนาปานไดพี่น้องเลยแต่ว่าเวลาผ้าล่มฝนตกก็คือสิเปียกเบิ่ได้อันนี้เนาะอย้อันนี้บ่บ่อนอยู่บ่อนนอนของแม่บ่เนี่โดยอืมโดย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 อันนี้เทือนเนี่ยเทือนช้นเดินเดินนะโมนี่นี่เป็นเดินของแม่เองบ่ที่ดินนี่โดย โอ้ดนโดนโดนดนอ่ากะไอ้หน้าตาก้านี่อันมิลายอยู่บ่แม่บ่าฮะอะองบุงนะอะองบุงอันเข่านะว่าชองบุงเข่านั่นเขาปลูกชองเขาปลูกสองบุ้งโอ้กะไล่จักซอบปีนี้เห็นให้เห็นนะชาวชอบในชาวชอบกินกันจะค้นบดนี่กระชามสี่คนกุ้มกินอยู่บ่แต่ละปี บ่แล้วเออบัวกุ้มเนาะแล้วมันวัดอลไรสิไปเห็นได้สบายนี้ไหมคอไปหาขอคอทือว่าหาหาแนวค่าแนวขายไปเปลี่ยนบ่หรือว่ายังไงบ่มาได้หาแนวเปลี่ยนนะขอทีเชื่อคอไปหาขอกินน้ำบ้านน้ำเมืองหรือบ่โดยโดยอันนี้พูดลานี่ว่าผู้นี้กันบ่ลูกอ๋อโดยโดยถือว่า เออขาหน้าซสร้าปลานี่ก็มีให้มีหน้าอยู่แต่ว่าบุรุษโบราณเนาะโดยเออถือว่าแม่กะอายุจักปีแล้วนะแม่โบหูเนาะเออบบหูอายุตัวเองคี่เรางก็ชวนไลน์เนาะคนอยู่ทางนี้บุคอยหูอายุเนาะถือว่าบริจันร์กับสัมภาษณ์มาหลายครัวแล้วก็เพื่อนนี้บบหูอายุตัวเองบ่ิจันทร์โดยโดยโดยยก็ถือว่าอันบ้านนี้เป็นบ้านบ้านกกบ้านเข้าของแม่เองได้บ่นี่ บ้านได้กกได้เข้าบ่อือบ้านก็ตึงไปเออคือว่าบ้านบ้านหังนั้นแม่บ้านโงอลางบ้านโรงอลางโอ้ยเนาะเมืองพีนเนาะเออแข่งสวนนาเขเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าห่างไกลจากตัวเมืองพอสมควรเนาะเฮยเข้ามาฮอดเนาะทางกะเพิ่นสิมาฮอดพี่น้องเอ้ยว่าดินายหรือว่าเป็นปลกจกเจกเนาะอืโดยว่าหมู่บ้านนี่บ้านใหญ่บ่มมีจักหลังคา ผู้อยู่บกอือด้วยด้วยด้วยโอ้ทือว่าเนาะอ่าทือว่าหนึ่งข่าวหนึ่งน้ำนะบ่เอ็มนี่หนึ่งแล้วหนึ่งแล้วอะมียังกินแรงมือนี่บ่มียังหลอวบ่มียังเดี๋ากันกินข่าวกับยังเสริมแรงนี่กินกับแจ้วอาอกับแจ้วอีกแล้วพี่น้องเนาะจำแจ้วพูกพริกบ่เอือด้วยด้วยด้วยจ้าวหนางดาเพิ่นกินนั้กินทั้ผู้ชายบอก ผู้ชายเออผู้ชายเนาะอืมหน่อยๆๆๆตัวอาศัยกันอยู่นี่อ่4คนเนาะอืม4 5ทั้งร้านนี่บ่หน่อยเออพี่น้องเนาะเจ้าอันนี้พี่น้องเอ้ยอว่าน้ําในได้แม่กินน้ําสน้ํานี่น้ําดานี่น้ําดาน้ําบ้านนี่บ่เผานะไปขอักเาอ่าไปขอยมเอาน้ําเพิ่น Ừ. đôi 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 ô cái nhồng chào thì vào năm nay này à, thì vào kín năm mà đàn đấy nó má này tôm như không mà đàn bò này kín lơi mỗi bên nhiều bọ đời anh anh phân phải thằng này bớt sợ anh không qua nè phải xài bớt này đục bay đời <laughs> ừ. oh, chào ถือ,อว่าเข่าในหนึ่งเรียบร้อยแล้วเนาะแต่ขาดแต่บ่มีแนวกินบ่ดน,นีดเนาะ <c oughs> ถือว่าแม่นี่เป็นเอาลานอยู่เพื่อนเผาถ่า,านนอยอนะันเพิ่นเนาะจักไปกข้างในแบบเพิ่นเนาะไปหาค้าหากินอยู่บ่บ่ได้ไปหาบ่ไปหาข้าวกินจักสิได้อย่างไดนะ้มามืเมล็งเนาะจักน้ำข้าวเออได้พักได้หญ้าพอได้มาต้มมาหนึ่งกินไข่ยอยู่หลักเนาะ <c oughs> พอได้มาจ,ำจ้ำแจวพี่น้องเลยโดยเออเจ้าเจ้าเจ้าขอายยอนุญาตอันเขาขออนุญาตไทย เบิ่งเฮือนเบิ่งซานนี่เด้อแม่เด้อโอยโยขออนุญาตแน่เนาะเจ้านี่แหละพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็บ้านเฮือนซานเพิ่นพี่น้องเนาะอืออันนี้มองเฮกระปเพิ่นนี่เ้าน้ําในนี่บได้เนาะแม่ยังบ่ได้ไปหิวบ่ได้ไปตักบ่บ่ยังอันนี้เฮ็ดคดกินอคกก็แตกแล้วอันนี้คกก็แตกโอ้ยพี่น้องเพี่น้องเนาะคกเพิ่นก็แตกนี่ อ่าคก,กนต่ำนี่นี่เพื่อต่ำเจียวแต,แต่ละมืม้อแต่ละวันนี่แหละหลัวเลยโอ, <laughs> โอ้พี่น้องเนาะตายต่ำโคก,กจนแตกจนเดือกวิ่งเดียวเธอยังต่ำอยู่นี่เนาะยังต่ำมีเงินชื้นะไรหลัวอ๋อไปเลยเกลือไปเลยเพียงนัวเพิ่นก็มีซัมหนี่พี่น้องเลยโดยนี่เดย์เปียงนัวอันนี้เนาะถุงนึงเกลือถุงนึงอ,อันนั้นหม้อแกงเพิน่นเนาะโอ้ยผ้าอันนี้กับผ้าตุกกระตุกกระตินเพิ่น โอ้ยพี่ว่าก็ยังแตกมาแล้วพี่น้องเนาะอันนี้อืมโดนูดูดูโอ้ยพี่น้องเนาะคคกกะแตกอ่าขอโทษขอภัยได้ไหมเด้อขอถ่ายหน่ยเด้ออ่นี่แหละอันนี้ก็เพืิ่นซานเปินเปินขันเป็นสองห้องนี่เนาะอันนี้บอลบอลเปินขันนี่พายชะนอนนี่อันนี้แม่หนอนนี่ก็ลูกอันนี้ลูกเนาะเออดูดูดู อ้าวพี่น้องเนาะอยู่เพื่อนอยู่ซ่านกะบม่มีพื้นมีไฟอันนี้เนาะแม่อืมด,ด้วยนะขำงคืนกะอยู่แบบมืดๆเลยอันนี้เนาะมืดเลยอือเจ้าเจ้าเจ้าอือเยวพี่น้องเนาะเดี๋ยวบอลซ่านบอลร่างถ้วยล่างบวงเพิ่นพี่น้องแต่ว่าน้ำในเพิ่นกะบม่มีตอนนี้เนาะ <c oughs> อืมด้วยเ เ้าถ e. ือว่าคำมาเมื่อนี้กับบ the ูมี่ยังกินครบกินแรงกับซื้อลูกซืเต้ากินกับบูมี่เนาะบูมี่เหนื่ออือจ้าเจ้าเจ้าโอ้กินนองเล้วอ่ากินละกินเลยแกกินต่อนางเลยน้ำเนาะเจ้ากินโอ้ถือว่าบูนาวไปได้เนาะเมื่อนี้เนาะบ้าไปได้เนี่อือเออเลยเออไม่ไม่ไถือว่าเฮือนซานนี่สั่งมาจะปีราเมนเฮือน จำได้อยู่บ่ตั้งแต่พอยังอยู่เพื่อนเนาะแต่คอยขึ้นเหอนตัวนี้เออือว่าตั้งแต่สั่งของกัวไม่เพื่อนเนาะด้วยหลายผ้าหลายปีแล้วเนี่ยเอออะไรเงี้ยเออผัวตายปักแล้วผัวเสารักเสารงเพิ่งเกษียรแล้วเนาะอ่เพิ่นเสียป้าแต่แกบ่มีผู้พาเฮ็ดพระส้างพี่น้องเลยโดยเพิ่นก็อยู่กับลูกเนาะอันนี้แบบล้านเพิ่นบบดนี้เนาะ ในหลานผู้นึงเลี้ยงหลานมาเนาะโดยเพิ่นแม่เพิ่นก็เป็นแม่ใหม่มาสามปีกว่าแล้วเนาะพอเพิ่นเสียไปป้าเนาะโดยโดยโดยเจ้าโอ้ยพี่น้องเนาะเจ้าจังไดกับสู้ๆเ้ยเมย์เด้ออยู่กับเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่เพื่อนกับถาลูกถาเต้ามาเนาะเศษที่ได้ยังมากินพี่น้องเลยได้กิโก้กระปอมหรือว่ากิโลจีน่าไม่ได้กินหรือ ดูดูดูโอ้พี่น้องเนาะลูกเต่าก็มันยังหน่อยเขาไ่ได้หาใช่ไหมอือเนาะกะอ่ะโอเคชาแนลแม่เนาะมื้อ,น,อนี้ก็ว่าจาันกับสิถามไทยชีวิตการเป็นอยู่ของแม่สมนี้ก่อนเนาะโดย,โดยเดี๋ยวว่าจาัน์สิเอาเงินไปให้แม่ซื้อปลาเล็กปิงนัวได้แม่เด้อถือว่าเอาไปซื้อโคกก็ได้เนาะโคกก็แตกแล้วพี่น้องก็ถือว่ามีบ่ตลาดนัดยมบ้านบ่มีตลาดนัดไป ต้องเข้าไปเมืองคุณบอเข้าไปเมืองแล้วอ๋อเกิดสิไปเนี่ยได้สามีรถมี่างไปอยู่บอเข้าไปเข้าไปตะบอนไล่ไปไปน้ำเขาโอ้เท่ว่าเพิ่นหาลัดขี่รถไปน้ำเพินเนาะเออโอ้เดยสิไปฮอดพี่น้องเลยไกลดี้ว่อจันต์ออกมาเนาะถื่ว่าห่างไกลจากตัวเมืองพี่น้องเลยเนาะเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งที่ว่าห่างไกลเนาะเป็นชนบทพี่น้องเลยที่ว่าถนนถนนทางเขาบ้านกะธุระกันลานอยู่เนาะ แต่ว่า <No. S 1> ยากพอสมควรพี่น้องเลย mm hmm. อ้าโอเคใส่แม่เดียวว่าจันทร์ซืเอาเงินไปให้แม่ไปซื้อเงินเปรตปริงนัวเนาะอปะนีนน้เนาะ <No. S 1> <laughs> โอเค,อเคแม่เดียวว่าจันทร์ซืเอาให้แม่หาชิพันกีบเด้อแม่เด้อ <No. S 1> ไปซื้อปเปเรตปิงนัวกินเนาะซืลูกซืเต้ากินเด้อ <No. S 1> เดี๋เ <laughs> จ้านี่ก็เป็นเงินของแม่กาใส่เนาะอยู่เพิ่นอยูอ่ต่างประเทศพุ่นแหละ เพื่อนก็เป็นคนเล้าห้อยใดไหมแต่ว่าเพื่อนไปทำเฮ็ดเบียร์เห็นงานอยู่ต่างประเทศหลายภาคหลายปีเนาะเะพื่อนก็เห็นคลิปของจอวอจ,นนนจนวงนนันนี่หาช่วยเหลือค้นมาสันนอกเพื่อนก็เลยผากมาให้วจันมาช่วยเหลือเบื้องต้นเนาะโดยพอได้ซื้อเปลือกเป็นนัวกินมาสันนอกโดยก็อยากให้แม่นี่ขอบุญขอบคุณพนนคเพื่อนในเนาะเขับโมกขับใจเลยโดยให้อยู่ให้อยู่ดีมีแห้งเนาะเจ้าเพื่อนก็ เออเป็นส้นเผายังเมย์อยู่ทางฝัานเมย์นี่ส้นเผาแล้วเท่งบ่โดยโอ้โดยโดยโดยเป็นกับอาชีวะภาษากลางภาษาลาวเขากับย่างโบโคล่องภายในนะพี่น้องเนาะเด้อกับย่างไดกัสู้ๆได้เมย์เด้ออยู่เลี้ยงดูกับเลี้ยงลานกะให้เลี้ยงง่ายใหญ่ไวเนาะเดยอถือว่าเมย์กะเป็นเมย์กับไม่พี่น้องเลยถือว่าเลี้ยงลานถ้าลูถ้าเต้ามาแต่หาครบหากินเนาะโดยถือว่าเคิอนชานบ้านซองเป็นกะตามสภาพที่ สภาพที่เราเห็นเนี่ยพี่น้องเลยเนี่ยเบิ้งพิจ,จารณาเบิ้งน้ากันเนาะ<ด>ถือว่าเวลาผา่มฝนตกกับขึ้นสิเปียกเบิดเนี่ยพี่น้องเลยเอย <c oughs> อ,อโ,ดโดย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 ถือว่าน้าในกะไปขอบ้านขอเมืองอม,มากินเนาะกินน้าบาดาลเนาะห<ด>ย,ย่มเอาพี่น้องเลย,<ด>ยถือว่าพื้นไกทังคำเงินขึ้นกับบุญนี่นี่เนาะพี่น้องเนาะเนี่ยพี่น้องเลยถือว่าผลสั่งคอบคัวมานี่ก็หลายผ้าลายปีแต่เนาะถือว่าเพราะว่า เพิ่นกระขาดเสาลักเสาแร่งเนาะสากขาดผู้นำพานำสั่งนี่แหละพี่น้องเลยถือว่ากะมีแต่เพิ่นกรเพือกเท่าแก่ศลาแล้วพอสมควรเนาะแต่ว่าถามอายุเพิ่นกรบโบหูบบบบบบบ้วะใช่โบหู้อายุตัวเองใช่พี่น้องเลยอ่าโอเคใช่ไแม่เนาะเดีวันนี้กับวาจะาลาก่อนนะแม่เด้ออ่าเข้าใจละลายเนาะอ่าหาสู้ๆเด้ออ่าเป็นกำลังใจให้ก,กันเนาะว่าจาันกับโดยโดยโดย โอเคพี่น้องเนาะวาจันก็ได้ถามไทยชีวิตกันเป็นยุ่ของแม่เพื่อนเป็นทีหิ้วห้อยแล้วเนาะกะสรุปแล้วแม่เพื่อนนี่กะเอ่อเป็นแม่กะไมายพี่น้องเลยเลี้ยงลานถ่าลูกมาแต่หาคบหากินเนาะโดยกะว่าเพื่อนนี่กะเพื่อนซานเพื่อนกัน,กนสั่งมาหลายผ้าหลายปีเลยเนาะตั้งแต่ลูกผัวเพิ่นยังอยู่คบกันเพืไไ่อนพี่น้องเลยถือว่าตอนนี้กะเพื่อนเอ่อผู้เป็นผัวเพิ่นนี่ก็ได้ล่มเอ่เอาหายาจจากไปแล้วนะเนาะกะ เดือแต่เม่เนาะกับลูกแต่ตอนนี้เพิ่นกระเดียงล้านพี่น้องเลยถือว่าขาดเสาลักเสลงน้ำพาส้างเฮือนซ่านกับไ่พ่อซ้ำนี่พี่น้องเนาะผ้าล่มฝนตกกับือสีเปียกเบิร์บัวอะไรพี่น้องเลยถือว่าย่ำล่มย่ำหนาวมากกับขสินหนาวเนาะเพราะว่าผ้าแพ่เพิ่นกบมีลามพื้นเนาะถือว่าที่อยู่ที่นอนกับยังบ่มีพี่น้องเลยสานมอนมุ่งเพิ่นกะพื้นกับเก้าเนาะขาดมาแล้วพี่น้องเลยโดยถือว่าอยู่กังคำกังคืนกับบูมีพื้นมีไพ่เนาะ อยู่กันแบบมืดๆพี่น้องเลยถือว่าน้าในไส้ซอยกะกินน้าบาดาลเนาะอ่อถือว่าขอบ้านขอเมืองถือว่าใไฮนาตะกาเพิ่นกัมีอยู่พี่น้องเลยแต่ว่ามีบุรุษวงบุรุายบริสันเนาะได้กะบเอ่อโบกุ้มกินแต่ละปีบริสันเนาะขอบ้านขอเมืองกินคือเก่าบริสันถือว่ามื้อนี้กะเอ่อเพิ่นกัยังบ่มีของครบของกินเอ่อสุลูกสุต้ากินคือเก่าเพิ่อนเนาะอ๋อเลยก็จช็กชีหายังสุลูกสุต้ากินเนาะก็คือสิจําแจ้วพี่น้องเลยแต่ว่าคกโชค โคกสากอ่าถวยวงเพิ่นกะแตกมาแล้วพ uh, The ี่น้องเลยเนาะถือว่าเพิ่นกะถือว่าเป็นครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งถือว่าคัดส่นทุกยากชัวร์สมควรพี่น้องเลยเนาะจะตามเบิ่องอ่าโคกสากเพิ่นแล้วกะคือสี่อ่าเพิ่นกะบมูมี่แหละพี่น้องเลยเจ้ากะโอเคเนาะพี่น้องเนาะว่าจันท์กะสีขอน้ำเสดงอ่าครอบครัวนี้สัมมี่ก่อนเนาะพี่น้องอ่าจังใดกับาัพ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเนาะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องทานใดอยากซอยเดือครอบครัวเพื่อนกับติดต่อมาทางช่องของบอจันได้พี่น้องเลยบอจันยินดีเป็นสะพานบุญไห้เนาะเจ้าสําหรับวันนี้กับบอจันต้องขอก่าวลาแล้วพี่น้องเลยเพราะว่าก็ค่อยคําลงแรงเนาะโดยกับมืดแล้วพี่น้องเลยที่เข่าหามงแล้วตอนนี้เนาะหามงแรงพี่น้องเนาะกับตาเวนกับแดงถือว่าคําแล้วมันกับมืดเด้อพี่น้องเ้อถ้าอย่างใดกับบอจันก็ต้องขอโทษขอให้น้ำละลายเนาะพี่น้องเนาะถ้าภาพมัน่บสดเจนอย่างใดกับเพราะว่ามันกับคาแล้วพี่น้องเลยื้อนี้ เป็นอีกโซนเผาหนึ่งนะนเนาะโซนเผาเพื่อนเอิญโซนเผาแล้วเทิงพี่น้องเลยนี่กันเนาะนี่ละหมู่บ้านหันหัน่นยาเพื่อนกับมิตรลังในน้อยพี่น้องเลยแถวนี้เนาะกับเพราะว่ามันกับออกมาห่างจากตัวเมืองนี่ไก่พอสมควรเลยพี่น้องเลยถือว่าถนนหนทางกับผูดวางคนนะ้นเนาะกับบได้ไปฮอดเข่าตลาดเตี่ในเมืองซั่มมาสันนะ้องพี่น้องแือว่าโบเคยเห็นฮอดออในเมืองจะเทือก,กมีพี่น้องเลยโดยถือว่าถนนหนทางที่ได้ลดล่างกับบุมี่ลลวกับ ลำบากเนาะพี่น้องเนาะเจ้ากะโอเคพี่น้องเนาะมอน,นี่กับว่าจันที่ขอตัวลาก่อนแล้วเนาะจังไรกะว่าจันก็ต้องขอขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขสุขคนเนาะที่ให้การติดตามฮับซมคลิปของว่าจันแต่ต้นจนจบนะพี่น้องเนาะโดยบทความโฆษณาข,ของว่าจันเนาะเป็นกำลังใจให้ว่าจันเฮ็บคลิปดีๆอีกต่อไปเนาะพี่น้องเนาะโดยสาหรับมอนี่ว่าจันก็สิอขอกล่าวลากรอนแล้วเนาะไว้เจอกันมื้อนาเนะด้อพี่น้องสาหรับมือนี่กะ สิขอลาเมื่อหาลูกหาเมียแล้วพี่น้องนะะอกจากลูกจากเมียมาแต่เศร้าคุณเนาะเวอ่์สิเมื่อฮอดกะพู้แล้พี่น้องเลยแปดเก้า 8, มุงแรงพูแล้เนาะโดยกะโ,โอเคพี่น้องเนาะไปแล้วพี่น้องเลยรับมือน,นี้สิขอกก้าคำบาสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมูเพื่อนเบิร์ตสุขสุขคนที่เข้ามาที่ตามหับส้มคลิปของวาจันเนาะ,จะเจ้าไปแล้วบ๊ายบาย